สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับหนุ่มบ้านโคกอีกครั้งนะครับ วันนี้ เข้าป่ามาหาตัดไม้นะครับ เจออะไรแปลกๆนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า งูเขียวกินตับตุ๊กแก อยู่ตรงนี้เลยครับ มันไม่น่าจะได้กินตับนะครับ มันน่าจะกำลังกินตุ๊กแก ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ เป็นห่วงโซ่อาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ นี่ครับ งูเขียวมันไม่ได้รัดตุ๊กแก เพื่อกินตับนะครับ มันจะกินทั้งตัวเลยครับ โอ้เป็นภาพที่ น่าสยดสยองเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นกล้องกับดูไกลครับ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ กินตับตุ๊กแก ของจริงเลยนะครับ น่าจะรัดกันนานแล้วนะครับเนี่ย ตุ๊กแกก็ตัวใหญ่ครับงูเขียวก็ตัวใหญ่ ใครเคยเห็นอะไรแบบนี้บ้าง โอ้ตุ๊กแกยังดิ้นอยู่เลยนะครับนั่นนะครับ กินได้เปล่า ผมยื่นกล้องเข้าไปใกล้นะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ แต่ลักษณะแล้ว เหมือนตุ๊กแกก็กัดงูงูก็กัดตุ๊กแกนะครับเนี่ย <laughs> นั่นนะครับ ไม่รู้ใครจะกินใครนะครับ งานนี้ครับ คอยดูครับ ดูครับ โอ้โห ตุ๊กแกก็งับปากงูนะครับ งูก็งับปากตุ๊กแก กินกันไม่ลงแน่นอนครับ ใครจะอยู่ใครจะไป โอ้โห ยุงเยอะมากครับ อาจจะอยู่นานไม่ได้นะครับ ใครจะได้กินใครครับงานนี้ครับ โอ้โห ตุ๊กแกงับหัวครับ งูงับคาง <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ยุงเยอะ ถ่ายดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว อาจจะต้องลากันไปแล้วนะครับ คลิปนี้ครับ ถ่ายอะไรแปลกๆให้ดูนะครับ ก็หาดูยากเหมือนกันนะครับนี่ครับ ธรรมชาติครับ การเอาตัวรอด การล่านะครับ ของสิ่งมีชีวิตครับ ไปครับ